โอ้ โอ้ นี่มันลัทธิอะไรกันเนี่ย ผมอยากร่วมปาร์ตี้ด้วยครับ <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Fear and Hunger นะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับ โอ้ย โดนถ้ำถล่มตายนี่บัดซบจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปสำรวจต่อนะว่า เรื่องราวมันจะเป็นยังไง โอ้ ลบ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 หน้าผี สว่างขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ป เฮ้ย ดาบ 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 ถ้ากูดึงดาบเนี่ยมันจะร่วงไหมเนี่ย แต่ว่ามันเป็นดาบนะเว้ย ดาบมีประกายแสงสีฟ้า ซึ่งบ่งบอกถึงความวิเศษของดาบ หญิงสาวดูหวาดกลัวเธอไม่ต้องการทำมัน สำรวจสิ ดาบคุณภาพสูงมาก มีการแกะสลักเบาๆ ดูเหมือนมีส่วนโค้งเว้าแล้วก็เป็นดาบที่ประณีตอะ <coughs> ดาบติดอยู่ในกำแพงหินแล้วคุณไม่แน่ใจว่ามันจะปลอดภัยไหม อะโจ วิ่งเร็ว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  อ้า <laughs> ไอ้เย้ยกูตายอย่างนี้อีกแล้วเหรอ Holy shit โอ้ยก็อยากได้ดาบเฉยๆอะ อะไรวะ น่าเบื่อชะมัดเลยอะ <laughs> ไม่มีทางเอาจริงเหรอวะ โอ้ อุ้ยหน้าผีหน้าผีหน้าผี โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าผี หนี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  โอ้แคมป์ ฮึบ ปั๊บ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 โอ้ยสู้ไม่ได้ไม่มีเวทมนต์นะสู้ไม่ไหวหรอก โอ้โหคณะเดินทางกูอย่างแน่นเลย อยากได้ดาบว่ะ ถึงเราจะมีดาบอยู่แล้วก็เถอะ โอ้ยโยโยนี่มันอะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะเถาวัลย์เต้นเป็นจังหวะช้าๆเหมือนกับว่าพืชชนิดนี้กำลังดูดกลืนชีวิต จากที่ไหนสักแห่ง โอ้ อย่างงั้นเหรอ เข้าไปดูสิ ฮะ โอ้เฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะฉันขอโทษนะแต่ว่า คุณเห็นดีอาร์คนะกำลัง น้ำตาคลอเบ้าจะร้องไห้เหรอทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับเธออ่ะฮะ ฉันทำไม่ได้ฉันไม่อยากทำอีกแล้วมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าดีอาร์ค คุณก็รู้ว่าที่เนี่ยมันไม่ปกติสถานที่นี้ทุกซอกทุกมุมเต็มไปด้วยกลิ่นของความตายมันก็เลวร้ายพอๆกับพวกที่อาศัยอยู่ที่นี่นั่นแหละ ฉันทำอย่างนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วฉันอยากจะนั่งลงหลับตาแล้วก็ฉันอยากให้เรื่องนี้มันจบสักทีน่ะ คุณก็รู้ว่าทำไม่ได้นะพยายามต่ออีกหน่อยดีอาร์คไปกับฉันคุณพูดถูกไม่เป็นไรหรอก ฉันโอเคฉันจัดการมันได้นะกูว่าเดี๋ยวคนดูก็อยากจะรู้อีกอะ Show love ฮะ Make love with the girl มึงจะบ้าเหรอมึงจะเอาเด็กเหรอมึงบ้าไปแล้วเหรอ ใช่ใช่ใช่ ได้เลยได้เลยได้เลยสมโพธิเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันตอนไหนเธอก็เครียดแล้วขอฉันตอกเธอซะหน่อย <laughs> แต่ได้โปรดใจเย็นๆนะฉันไม่เคย ใกล้ชิดกับใครมาก่อนเป็นการส่วนตัวน่ะสมโพธิ อุ้ยไอ้จ้าเอาจ้าเอาจ้าโอ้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  อ้าวอ้าวอ้าว ฮะ What the ด้วยการกระทำความสัมพันธ์กับคุณกับซิเวียนก็เพิ่มขึ้นซิเวียนได้อวยพรให้คุณนั้นมีความสุขกับการแต่งงานคุณได้กลายเป็นรูปธรรมของความรักที่คุณทั้งสองนั้นมีร่วมกันคุณจะเป็นหนึ่งเดียวกันไปตลอดจะเรียกตัวเองว่าอะไรต่อจากนี้อ้าวนี่กูกลายเป็นตัวประหลาดหรือนี่เพราะท่านชื่อสมโพธิส่วนเธอชื่อดีอาร์คก็กลายเป็นสมอาร์คไง นี่มันเหี้ยอะไรกันเนี่ย ดูไม่จืดเลย นี่เราสมสู่กันได้เพื่ออะไร อันนี้ก็แค่มาลองดูนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บ footage เก็บ footage ก็ถือว่าเก็บ footage ไปแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากที่จะ ทำอะไรแบบนั้นหรอก ไปกันเถอะดีอาร์ค กรุบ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  ที่นี่มันดูประหลาดอะ ยังไงก็ดูประหลาดวะ เฮ้ยว้าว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 เย่เย่ โอ้ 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 อุ้ยหมากูจะเตกแล้ว ตายกูตายเลิก โอ้ย มันเยี่ยมจริงๆมันเยี่ยมจริงๆ ซิเวียนนี่ก็คือถ้าเรา เสพสมกับ คนนี้ปุ๊บมันก็จะแบบรวมร่างกันเลยนะ แต่ก็ถือว่าดีอาร์คแบบของดีอยู่ <laughs> ของดีอยู่ดีอาร์คเธอนี่เป็นฝ่ายลุกก็ไม่บอกนี่ครั้งแรกไม่ธรรมดา ไอ้สัตว์เอ้ย กูต้องทำยังไงถึงจะฆ่ามึงได้วะ ทำไมกูหน้าแก่เนี่ย ทำไมหน้ากูมันแก่เกิดอะไรขึ้นกับกู <laughs> เฮ้ยอย่าแคมดิโถ เอ้ย โอ้แคมมันแคม โอ้อย่าขอไปฟาร์มแป๊บ โอ้ ไม่เอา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  หน้าตาเองก็ไม่ค่อยน่าคบ ไม่เอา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  เฮ้ย โอ้ อะไรกันเนี่ย แกนี่ฉี่ในที่ที่มันไม่ควรฉี่ตลอดเลยนะ ตอนเนี้ยคนเขาแขวนคอเนี่ย <coughs> เอ็งก็ฉี่ใส่ตรงนี้ เฮ้ย เราเจอเก้าอี้ประหลาดแฮะไม่ทราบวัตถุประสงค์ ว่ามันมีไว้ทำอะไรแต่ว่าเก้าอี้อย่างเงี้ยลองนั่งดูสิ เก้าอี้นี่นั่งสบายอย่างน่าประหลาดใจแล้วคุณก็พักผ่อนที่นี่แป๊บนึงนะ นี่น่าจะเป็นความรู้สึกของคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หรือเปล่านะ ความคิดนี้ยังคงอยู่ในใจของคุณแม้ว่าคุณจะอยู่ในคุกใต้ดินนี้ด้วยความตั้งใจของคุณเองที่คุณจะเข้ามาในนี้นะคุณอาจจะนอนดึกในเช้าวันนั้นที่คุณเริ่มทำภารกิจอันน่าสยดสยองนี้ของคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสามารถเพลิดเพลินได้ในช่วงเวลานี้แต่คุณกลับนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้ที่ล่ายล้อมไปด้วยความมืดอันเย็นเยือกนั่งอยู่ตรงนั้นโดยที่รู้ว่าทันทีที่ลุกขึ้นความตายอาจจะรอคุณอยู่แค่เอื้อมมันน่ากลัวนะ อ๋อนี่เป็น เก้าอี้นั่งแล้วสบายเหรอค่าไม้เพิ่มไหมล่ะ ไม่มีอะไรเพิ่มเลยชีวิต ทำไมกูหน้าแก่วะงง โอ้ นี่เรามาถึงตรงนี้แล้วยังงั้นเหรอ ว้ายตายแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่ยามมันจะเล่นเราเว้ยล่อมันก่อนเลย ก้มไว้อีหนูดีอักเซตมัน โอ้ยโอเคเราก็ลุ้นอยู่ว่าแม่งจะ ทำอะไรเราเปล่าดูก่อนซิมีอะไรบ้าง หุย เชลคี F3 เขามีกุญแจชั้น3เหรอ ไม่ใช่ประตูบานนี้เหรอ โอเค ต่อไปกันต่อดีกว่า ตรงคลังอาวุธนี่มัน ไอคนนี้ใช่ไหมเราเป็นกุญแจตรงนี้หรือเปล่า โอเคไม่ใช่กุญแจอันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวฉันกลับมาช่วยแล้วกันนะโทรไปก่อนรู้สึกตรงนี้เราก็จะน่าจะสำรวจหมดแล้วละมั้ง ไฮโย สวัสดีบอกค่ะ Full Sanity Full of Life Full of Life คืออะไรวะ เอายาเพิ่มเลือดมาก่อนแล้วกัน ผมมีเงินอีกนะเราซื้ออีกได้ไหมล่ะ ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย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 อีกามายังไงวะตรงเนี้ย โอ้โหไม่พ้นอ่ะคนมันเยอะไปหน่อย <laughs> เอ้ยวิ่งแล้วพวกเรา อยู่ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะชายลึกลับดูเหมือนทหารผ่าศึกแขนขวาของเขานั้นดูเหมือนจะขาดไปนะแล้วก็มีบางอย่างที่น่ากลัวมากในรูปร่างหน้าตาของเขา คุณมาทำอะไรที่นี่น่ะฉันมาทำธุรกิจนะสิแล้วคุณเป็นใครอ่ะ ฉันเป็นสิ่งที่แตกต่างที่ผู้คนได้สร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราจะกลับมาเจอกันอีกทีหรอกเหรอ ไม่อะไม่รู้สิ ในความคิดที่สองนั้นฉันชื่อว่าอิสยา เรียกฉันว่าผู้เชี่ยวชาญดันเจียนนี้ก็ได้นะเมื่อนานมาแล้วฉันพบต้นฉบับเกี่ยวกับของโบราณกำแพงป้อมปราการนี้น่ะฉันสามารถระบุตำแหน่งของแผนที่ได้ไม่กี่แห่งและมีสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ที่ทำเครื่องหมายเอาไว้แผนที่ 2-3 แผ่นยังคงเป็นปริศนาสำหรับฉันแต่อย่างไรก็ตามบางทีพวกมันอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งจนลึกฉันยังไปไม่ถึงหรอกแล้วก็อาจมีบางอย่างที่ฉัน ขาดตกบกพร่องไปนะไม่ว่ากรณีใดๆฉันก็อยู่ที่นี่มานานพอฉันสามารถขายแผนที่คุณได้นะเช่น50เหรียญเงินเอามาใครจะไปรู้บางทีคุณอาจจะพบพวกเขาด้วยซ้ำไปแล้วกู อะไรอ่ะ หญิงคนนั้นกำลังดูเหมือนเธอจะเป็นทุกข์ แมป โอ้ นี่แผนที่เหรอนี่คือแผนที่เหรอฮะ แผนที่เหี้ยอะไรเนี่ย ดูไม่รู้เรื่องเลย ฮะ ฮะ กูเสีย50เหรียญเงินเพื่อซื้อเหี้ยอะไรมาเนี่ย อะไรวะ สวัสดีเอ็นกิ เอ๊ะฉันขอโทษนะแต่ว่า คุณเห็น ดีอาร์คนั้นมีน้ำพยายามกลั้นน้ำตาไว้ ฉันทำไม่ได้ฉันไม่อยากทำอีกแล้ว คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณก็รู้ว่าที่เนี่ยแม่งโคตรไม่ปกติเลย สถานที่แห่งเนี้ยทุกซอกทุกมุมอ่ะมันเต็มไปด้วยกลิ่นของความตายสถานที่เนี่ยมันเลวร้ายพอๆกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาศัยอยู่ที่นี่เลย ฉันทำแบบนี้ไม่ไหวแล้วฉันแค่อยากจะนั่งลงแล้วก็หลับตา แล้วฉันก็จะขอจบทุกอย่าง ตรงนี้ ไม่ดีอาร์คเธอต้องไปกับฉันเราจะต้องรอดไปด้วยกันเข้าใจไหมดูเหมือนว่าสติของเธอตอนนี้ไม่สามารถแบกรับอะไรได้อีกแล้วเธอต้องได้รับบางสิ่งบางอย่างเพื่อประคองสติของเธอไว้ ดีอาร์คหยิบขวดยิ้มมาแล้วจิบบางส่วน อ๋อค่าสติไม่พอเหรอ โอ้ถ้าค่าสติมันน้อยเกินมันก็จะร่วงเลยเว้ยโห ขนาดนั้นเลยเหรอ ยาสูบไหมล่ะ สาวน้อยดูดยาก่อนปุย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 ทำยาให้ดูดกันคนละปืด โอเคเราจะไปกันต่อเลยนะ โอ้ โอ้หยุดก่อนฮะอะไรอ่ะไอ้ขาล่ำฉันเห็นนะฉันเห็น ดูเหมือนว่านายยังพอมีสติสตังอยู่นะ ก็ต้องยอมรับแล้วนะว่ามันรู้สึกสบายใจมากที่ว่าฉันไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวของที่นี่ที่ยังมีสติดี บอกฉันว่านายชั่วร้ายไหมไม่กูพาเด็กผู้หญิงหนีมานะกูปกป้องเด็กผู้หญิงกูจะเป็นคนชั่วอะไรยังไงวะ มีแต่เวลาเท่านั้นแหละที่จะบอกได้นะนายจะต้องประหลาดใจในสิ่งที่ นายสามารถทำได้อย่างแท้จริงเมื่อนายอยู่ที่นี่นานพอแต่การที่นายอยู่ที่นี่ก็หมายความว่าคุกใต้ดินแห่งนี้กำลังร้องเรียกหาเหยื่อเพิ่มอยู่นะสิและปีศาจร้ายที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็จะเติบโตขึ้นมากแข็งแกร่งขึ้นมากถ้าฉันเป็นนายนะฉันจะพยายามหนีจากสถานที่โบราณแห่งนี้โดยวิธีการใดๆก็ได้เพื่อประโยชน์ของนายฉันหวังว่าเส้นทางของเราน่ะ จะไม่บรรจบกันอีกนะ หลงมึง โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยรูปปั้นโบราณตั้งตระหง่านอยู่ที่นี่ กูจ่ายอะไรไปอ่ะสวดมนต์อ๋อสวดมนต์สำเร็จสวดมนต์แล้วโอ้ยดาบดาบ เจอดาบหล่นมันอาจเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับเด็กแต่สำหรับผู้ใหญ่นะมันเล็กเกินไปให้เด็กสาวเอ้ยไปเลยอีหนูเอามีดไว้ป้องกันตัวนะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ฉันก็ไม่สามารถคุ้มครองเธอได้ตลอดหรอกเด็กสาวดูประหลาดใจเมื่อได้ของขวัญอย่างเช่นกริชดูเหมือนว่าเธอจะไม่คุ้นเคยกับความใจดีใดๆในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามเด็กคนนี้ก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นกับมีดนี้เป็นพิเศษ โอ้ โอ้ นี่มันลัทธิอะไรกันเนี่ยขอ ผมอยากร่วมปาร์ตี้ด้วยครับ <laughs> สวัสดีเพื่อนนายกำลังมองหาคู่ชีวิตอยู่หรือเปล่าล่ะใช่ผมอยากมีคู่ครับถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็เอาหน้ากากนี่ไปใส่นะเพื่อนเอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โอ้ เป็นไง ด้วยการกระทำความสัมพันธ์ของคุณกับซิเวียนเพิ่มขึ้น โอเคเลือดเต็มเราก็พร้อมจะไปหวดกันต่อแล้วนะระหว่างเดี๋ยวมาตี้ใหม่ครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราจะสำรวจสถานที่นี้จนครบแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไรไอหมอนี่ขี้ขลาดก็จะอยู่ตรงนี้ต่อไป อีกานั้นไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าไปไหนนะอีกานะแต่โดนตามล่าอยู่แน่นอน กุญแจชั้นสอง อ้าวว่าไงมนุษย์กิ้งกาเอ็งลืมอะไรไปหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้ห่านี่ออกมาอีกแล้ว ไอ้นัสรา อะไรอ่ะทำไมเรา หนีดีกว่าวะ ไอ้เหี้ยนี่แปลกๆจริงๆด้วย โหดีนะตัดสินใจหนี อ้าว โอ้โห โอ้ไม่รู้ว่ามันอัญเชิญอะไรมานะแต่ว่ากูไม่เอากูไม่สู้ เอ้ยอยากไฟกูบอกไม่ไหวแล้วไม่หาย บทชนะก็ชนะกันง่ายๆเลยเนาะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กูได้อะไรมาโอ้โห เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆ เฮ้ยไปแล้วกูอีกามา อีกามันน่าจะล่าเราอยู่นะเราลองวนขึ้นไปก่อน ถ้ามันยังอยู่เราก็ค่อยขึ้นลงมาอีกครั้งแล้วหาทางหนี ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค อีกาไม่อยู่เว้ย เอาเข้าไปมูเลสเอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว เฮ้ยเอ็งทำอะไรของเองวะ โอ้ยสุดยอดเป็นไงล่ะตายในหนึ่งคอมโบ นี่มันสถานที่แบบไหนกันนะ ตัวอะไรแบบ ฮึบเข้าไปฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะที่คอของเขานั้นมีรอยตัดขนาดใหญ่เขาตายไปนานแล้ว นี่คือชายที่เรากำลังตามหาหมายความว่าภารกิจที่เราได้รับมานั้นตอนนี้มันล้มเหลวไปเรียบร้อยแล้ว ดีอาร์คก้าวเข้าไปใกล้ชายคนนั้นอีกก้าวหนึ่งไม่นะ นี่มันเป็นไปไม่ได้ดีอาร์คดูเหมือนจะ สั่นแล้วก็รู้สึกอ่อนไหวเป็นอย่างมากคุณรู้จักกับผู้ชายคนนี้เหรอเธอพยายามกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลใช่ฉันรู้จักเขาเขาคือคนรักของฉันเองโอ้ชิตดีอาร์คเริ่มร้องไห้อย่างไม่สามารถกลั้นเอาไว้ได้คุณเริ่มรู้สึกกลัวเมื่อเสียงร้องไห้ของดีอาร์คนั้นดังขึ้นเรื่อยๆเด็กสาวนั้นได้คุกเข่าลงข้างๆผู้ชายคนนั้นเธอเหมือนจะจำเขาได้จากที่ไหนสักแห่งหนึ่งในตาของเธอนั้นดูเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างคล้ายกับน้ำตาหยดออกมาอะไรอ่ะนี่มันอะไรกันเนี่ยงานของคุณในคุกใต้ดินเสร็จสิ้นแล้วไม่มีอะไรที่อยู่ที่นี่อีกต่อไปโอเคงั้นก็แสดงว่า งานของกูมันจบแล้วใช่ไหมกูจะได้กลับบ้าน เราออกไปจาก โหนั่นนายนี่ เขาตายแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันคิดว่าเขาน่าจะมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะในเรื่องอื่นๆน่ะแต่ว่า อนิจจา สังขารนั้นไม่เที่ยงนายว่าไหมแน่นอนว่าการที่เขาจากไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาเริ่มต้นนั้นจะจบลงท้ายที่สุดแล้วคุณมาอยู่ในคุกใต้ดินที่นี่ เพราะเขาใช่ไหมเมล็ดพันธุ์ที่เขาปลูกไว้เติบโตขยายกิ่งก้านออกไป ฮะอย่าบอกนะไอ้นี่คือฝีมือของไอ้ฮาเลอกาดหากเจ้าคิดยังดำดิ่งสู่ความมืดต่อไปเจ้าจะเข้าใจสิ่งที่ข้ากำลังพูดถึงก้มหน้าลงไปต่อแล้วการตายของเขาจะไม่สูญเปล่าวันนี้มีคนน่าสนใจมากมายมารวมตัวกันที่นี่นะ บาย ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่เลยกูไปดีกว่า กูจะออกจากที่นี่แล้วกูจะพาทุกคนรอด และนั่นคือหน้าที่ของกู ทำงานรับเงินแล้วกลับบ้านทำแค่นั้นพอขอร้องละ สถานที่นี้กูไม่อยากอยู่หรอก แต่ถ้าใครอยากอยู่ก็ตามสบายนะ หิวอะไรดีอาร์ค ไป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  ที่นี่มันไม่น่าอยู่หรอกกลับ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  แต่ถ้าใครอยากจะทำอะไรที่นี่ก็ต่อเลยนะ ฉันไปก่อนนะ แต่ฉันจะขอบคุณมากกับทุกคนออกไปกับฉันด้วย ฮ่า ดีอาร์คเธอต้องเป็นพยานด้วยนะว่า เขาตายน่ะ ฉันไม่ได้ทำภารกิจล้มเหลว ออกไปจากคุก คุณรอดพ้นจากคุกใต้ดินแห่งความกลัวและความหิวส่วนหนึ่งในจิตใจของคุณนั้นยังไม่เชื่อว่านี่มันคือความจริง คุณยังคงได้กลิ่นคราบเลือดที่ซึมผ่านรอยแยกของกำแพงหินโบราณของดันเจียนนี้คุณยังคงสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของนักรบในอดีตหลายร้อยคนที่สังเวยชีวิตอยู่ในสถานที่ที่ไม่ต่างจากบ่อเลือดนี้บัดนี้ที่นั่นไม่ต่างอะไรจากซากชีวิตที่เน่าเฟะ คุณยังคงรู้สึกถึงแรงกดดันจากความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุดที่ถ้ำใต้ดินมอบให้นะคุณยังคงได้ยินเสียงกระพือปีกอยู่ให้ไกลๆคุณยังคงรู้สึกวิงเวียนเพียงแค่จินตนาการถึง บางสิ่งบางอย่างที่นำพาวิญญาณที่น่าสงสารนั้นไปสู่ความบ้าคลั่งไปจนถึงแท่นบูชาแห่งความมืดคุณถลำลึกมากเกินไปคุณเองก็รู้เช่นกัน ไม่มีใครสามารถกลับมาจากที่นั่นได้คุณหันกลับไปดูป้อมปราการนั้นอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้ออกมาจากตรงนั้นแล้วจริงๆ ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เราไม่สามารถออกมาจากที่นั่นได้ถูกไหม โอ้ยอะไรวะเนี่ยแบบแย่มากเลยอ่ะ สรุปก็จบได้ ending E นะครับนั่นคือการหลบหนีใน ending นี้ผมได้พบกับเลอกาดที่เป็นศพไปแล้วนะแล้วเราก็พาทุกคนหนีออกมานะ แต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นคำสาปของดันเจียนนี้ที่ทำให้เราอ่ะต้องวกกลับไปดันเจียนอีกด้วยเหตุผลบางอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่เราวกกลับไปแน่นอนและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายๆด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสุดท้ายหรอกมีคลิปต่อไปแน่นอนนะ แต่สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย